โอ้สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับเกมนี้อีกแล้ว โอ้โห เรากลับมาเกมนี้หลังจากที่ไม่ได้ลงมานานอยู่นะ นี่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม ดูเลือดผมดิ นี่ถามว่าโดนอะไร นี่โดนไฟไหม้ โอ้โห มีทั้งสี่อัน ไม่โดนไหม้ได้ไง เฮ้ย ทำไมอยู่มัน มันเป็นเงาวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย what the fuck เออ มัน มันภาพมันแปลกๆนะ มันทำไมมันเป็นเงาอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย เกมกูเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้พระอาทิตย์ โอ้โห โอ้แสงพระอาทิตย์ โอ้มัน โอ้มันจ้า มันจ้าซะเหลือเกิน เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นที่เกม หรือว่าอะไร อันนี้มันเป็นที่เกมหรืออะไรเนี่ย ทำไมภาพมันดูแบบ เฮ้ย แต่แต่จะว่าไปมันก็สวยนะเนี่ย
เช้าแล้วเหรอ
โอ้โห มึงเดินกระตุกจังวะ
ฮะ
โอ้โหสวัสดี
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เออหวัดหวัดดีฮะ เออเออ เฮ้ยติดอะไรเนี่ย
โอ้ อะไรของมึงเนี่ย
เออ
โอ้พระอาทิตย์นี่มัน สว่างเหลือเกิน ผม เดี๋ยวผมออกเกมเข้าใหม่ก่อน ผมว่าแม่งเกมมันบั๊กแน่นอนอะ หรือว่าเกมมันไม่ได้บั๊กวะ เออ เออ แต่มันก็ดีขึ้น โอ้โหพระอาทิตย์ โอ้ กูแสบตา โอ้ยเกมนี้มันจะสมจริงไปไหนวะ มองพระอาทิตย์นี่แสบตาเลย โอ้ เอาล่ะคุณผู้ชม ภารกิจของเรานะครับ ก็คือ อ่า ถ้าจำตอนที่แล้วได้อะเรา แล้วกูเก็บขี้มาทำไมวะเนี่ย ก็คือตอนที่แล้วอ่ะ มัน ผมมีปัญหาเรื่องนั่น เรื่องเกี่ยวกับ ไอ้เปลือกหอยนั่นอะ หอย หอยอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันบอกว่าต้องใช้ pickaxe ที่เป็นทองแดงมั้งในการขุด ผมก็เลยคิดว่าภารกิจในวันนี้คือต้องไปหาทองแดง เดี๋ยว ทองแดงในบ้านกูก็มีนี่หว่า ใช่ป่ะ เนี่ยมีตั้งสามมัน craft ได้ป่ะวะ ก็ก็ได้นี่หว่า เออ ไม่ต้องไปหาละ โอ้ย ไป <laughs> เดี๋ยวนะ เก็บเขาเก็บ บทเรียนแรก เอาชีวิตรอดในป่า แต่เพื่อรับ อ่ะ นักสำรวจ อะไรวะเนี่ย คือ มันจะบอกกูทำไม อ๋อ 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 นี่ไง โอ้ ได้รับรางวัล โอเค ได้ทองแดงสองอันเลยเว้ย ถ้าเกิดผม craft pickaxe นี้ เท่ากับผมแบบ ผมบรรลุแบบภารกิจเอาตัวรอดในป่า ความจริงกูก็รอดทุกวันนะ ไม่วันไหนที่กูตายเลย หรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย มึงดูสมจริงเกินนะ เดี๋ยว Mini World มันอัปเดตอะไรอย่างนี้เหรอ ผมว่าภาพมันดูสมจริงแปลกๆว่ะ ผม ไม่ชินเลยว่ะ เดี๋ยวผมต้องการให้ปรับภาพเป็นเหมือนเดิมว่ะ เดี๋ยวนึง โอเค ผมว่ามันปกติแล้วล่ะ ใช่ไหม ปก ปกติยังวะ ใช่ไหม ปกติยัง เออ ไม่ตอบอีก เออ จำได้ว่าต้องข้ามน้ำไปตรงนี้ โอเค ไม่เป็นไร พอจำได้อยู่ อืม บาดเจ็บ เออ มันหลับอยู่ เออ ช่างมันเถอะ โอ้ย พวกมึงนอนเกลื่อนกันเลย โอ้ นอนไป นอนไป ไม่กวน เฮ้ย นี่ไงมะพร้าว เอาละ <laughs> ได้เวลา อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไร เอา หอยเชลล์ยักษ์ อะไรวะ หอยขนาดใหญ่ที่เติบโตในทะเล บางครั้งถูกซัดขึ้นฝั่ง อ๋อ อันนี้มันถูกซัดจนขึ้นฝั่ง มึง โห มึงซัดมาไกลอยู่นะเนี่ย <laughs> มึงซัดมาอยู่สูงขนาดนี้ได้ไงวะ อาจจะพบไข่มุกอยู่ในนั้น เออ สรุปคือเราต้องวางให้มัน ให้มันเปิดใช่ไหม จะทำยังไงให้มันเปิดวะ เคาะ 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 อย่างเงี้ย เฮ้ย ตื่น ตื่น ลองทดลองเล่นๆนะ ลองเอามันไปไว้ในน้ำดู เผื่อมันจะแบบอ้าออกมาเป็นไข่มุกอะไรเงี้ย อืม อุ้ย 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 เหี้ย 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 เหี้ยอะไรเนี่ย What the อะไรวะ กูตกใจหมด อ้าว โอ้โห โอ้โห โอ้ย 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 กูยอมมึง โอ้ย ขนาดกูอยู่บนบกเลยเนี่ย มึง มึง มึงอาจทำให้กูแค้น อืม มึงต้องตาย จะข้ามยังไงดีวะ อืม ปลาหอก โอ้โห ชาร์จพลัง ปิ้ว เฮ้ย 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 เหี้ย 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 เฮ้ย มึงขึ้นมาบนบกได้ไง โอ้โห โอ้โห มึง มึงจะเกินไปแล้วนะ อืม เออ น่ากลัวจริงๆเลย ไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ ผมครับอ่ะ กำลังจะบอกว่าคราฟหอกมาสองอันเพื่อปาใส่มัน มันตาย โดนอะไรตายวะ สงสัยเกยตื้นตาย อ่า หอยมึง มา มึงกลับบ้านกับกูดีกว่า ผมเริ่มระแวงแล้วนะ กับการลงน้ำเนี่ย แม่ง โห ตีโคตรแรงเลยนะ มันเป็นปลาอะไรวะเนี่ย นี่อย่าให้กูรู้นะอย่าให้กูรู้นะ นี่คือของที่เราได้จากมัน เหงือกปลา โอ้ มองครั้งแรกนึกว่ากระโปรง โอเค ถึงบ้านละ เอาเก็บไว้ในกล่องนี้แล้วกัน เอาเหงือกปลาด้วย ทองแดงก็เออ เก็บไป ก่อนจะนอนดู quest ก่อน quest บอกว่า craft และวางกองไม้ กองไม้ รั้วเหรอ ไหน เอา เอามาหมดเลย นี่ไง นี่ไง เออ เนี่ยเจอแล้ว craft มาสิบอันมั้ง ต้องวางเหรอ ไม่วางไม่ได้เหรอ วางแบบนี้แล้วกันนะ เฮ้ย อะไรวะ สำเร็จ quest อุปกรณ์ป้องกัน craft และวางประตูรั้วไม้ โอเค เดี๋ยวผมจะรีบทำ quest แล้วกัน quest นี้ quest ในเกมนี้มันก็ยุ่งยากจังเนาะ เอ้า กูยังไม่ได้วางเลย เอาวางไว้อย่างนี้แล้วกันนะ อะไรของกูเนี่ย นี่เป็นไง ผมนี่ผมปลูกฝ้ายด้วยนะ ถ้าเกิดว่าดูจากตรงเนี้ย มันกว้างมากด้วย ผมปลูกฟาร์มซะแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าไปฆ่ามันดีกว่า ช่างมัน อืม ช่างดูสวยงามเหลือเกิน พระอาทิตย์ไม่แสบตาแล้วนะ โอ้โห ตอนนั้นแม่งแสบตามากเลย อ่า เฮ้ย เฮ้ย มาไงเนี่ย มาเกิดอะไรในนี้ของกูเนี่ยฮะ อันนี้ผมไม่รู้ให้ดูอย่างวะ ผมทำฟาร์ม ฟาร์มอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ หน่อไม้ไง เออ <laughs> ฟาร์มหน่อไม้เว้ย เดี๋ยวผมเอาให้ดู มันต้องปลูกในที่มืด ผมก็เลยเข้าไปที่มืดมากๆ เป็นที่มืดแบบ นี่ ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นกันเปล่า น่าจะเห็นแล้วมั้ง นี่ก็โตกันนิดนึง อ่า เราไม่ควรวางทอดนี้นะครับ เดี๋ยวแม่งตาย นั่นไง ตายกันหมดเลย กูต้องปลูกใหม่ อันนี้คือหน่อไม้ที่เราเอาไปกินได้ แล้วก็เอาไปต้มตามที่เรา เอ้ย ตาม ตามที่ผมเคยบอกกันแหละ โอเค ภารกิจวันนี้ผมกะว่าจะ ลงเหมืองหาแร่ หาแร่ได้เยอะๆ แต่ว่าผมว่าผมต้องเตรียมทอสไปเยอะดีกว่า ทอสแค่นี้ มันไม่น่าพอ ผมคิดว่าน่าจะเป็นถ้ำใหญ่มาก โอเค ไหนๆเราก็เจอถ้ำแล้ว เราก็ต้องแบบเตรียมทรัพยากรให้พร้อมต่อการลงเหมือง โอเค อาวุธเราก็ไม่ค่อยมีอะไรหวัดดี
เออสวัสดีครับ
เราต้องคราฟทอสให้เยอะกว่านี้ อันนี้บันได บันไดก็เยอะอยู่นะ เอาละ เดี๋ยวผมเตรียมของก่อน เนี่ย อุปกรณ์ที่ผมเอาไปก็เอาไว้ป้องกันตัว แล้วก็เอาขวานไปเหมืองทำไมวะ <laughs> นี่ แล้วก็เตรียมอาหารไปเยอะอยู่นะ เนี่ยเนี่ยผมปิ้งไว้ตั้งเยอะ โอ้โห เนี่ยเนี่ยเป็นไง โอ้ มีตั้งเยอะ ไม่อดตายแน่นอน แล้วก็เตรียม pickaxe อันนี้ไปด้วย เพราะว่าเผื่อมีแร่อะไรที่ขุดยาก ส่วนท็อตผมก็เตรียมไว้นิดหน่อย ประมาณ ประมาณเนี้ย ไม่ ไม่เยอะหรอก เนาะ ไม่ ไม่เยอะขนาดนั้นหรอกเนาะ <laughs> เออ โอเค ไป กูล้อเล่นนี่เหี้ย เดี๋ยวนะ เอาไปเก็บก่อน โอ้โห ครับเลยมาตั้งเยอะแยะเนี่ย เออ แม่ง <laughs> เนี่ย ไม่น่า ไม่น่าเล่นเลย โอ้โห เก็บโคตรยากเลย กว่าจะเก็บได้แต่ละชุด แต่ละชุด เนี่ย เนี่ย เอาไปแค่นี้ก็พอ เออ จะเอาอะไรไปเยอะแยะวะ เฮ้ย โอเค ได้เวลาลงเหมืองนะครับ โอ้ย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 เออ ตายเลย drop อะไร drop เนื้อแกะ เมื่อกี้กูฆ่ากวาง ได้อะไร ได้เนื้อ ได้เนื้อแกะ พอกูฆ่าแกะ กูได้เนื้อหมู อื้อหือ กูฆ่าหมูนี่กูได้เนื้อยีราฟเลยมั้งเนี่ย โอ้ มืดมากเลยนะ อืม ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อย เอ้า แล้วแล้วกูเตรียมของมาอย่างดีเฮ้ย เอาเอาเอามันเทศอะไรเนี่ย อะไรกูทำอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้ quest มันเทศอะไรของกูเนี่ย ผมต้องไปหาถ้ำที่มันดีๆกว่านี้เฮ้ย นี่นี่คุณผู้ชม ผมผมเจอของดี คือประมาณว่ามันเป็นของที่แบบ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อมาลองใช้ดู แก่นผนึกอาบพิษ นี่ อะไรเนี่ย ไม้เท้าพิษ สามารถยิงลูกแก้วพิษได้ เอามา โอ้โห เฮ้ย มันต้องใช้มานาอะไรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมลองทดลองอะไรดู ทดลองกับใครดีว่า ไหนมีใครจะเป็นหนูทดลองได้บ้าง มา กูจะยิงหมู <laughs> ยิงหมูแล้วกัน เออโอ้โห ติดพิษ ติดพิษ ฮะ คูดาว อุ้ย อุ้ย ตายเลยเหรอ ว้าว เอาคูดาวเสร็จแล้ว อ๋อ ใช้เวลาแปดวิ โอ้โดนยิง damage จากการโดนยิงก็เจ็บมากเลยนะ แล้ว แล้วติดพิษอีก โอ้โห ตายเลย กูได้ของดีแล้ว <laughs> ไปไหน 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 มึงล้างเผ่าพันธุ์เลย ผมเพิ่งสังเกตว่าเหมือน เหมือนมันมีวันพังด้วยเว้ย ซ่อมไงวะ โอ้ย โอ้ย กูหงุดหงิดเลย โอ้โห โอ้ มัน มันก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ ผมจะไปหาจากไหนวะไอ้แร่แบบเนี้ย ไอ้ ไอ้แร่สี สีอะไรวะ ไอ้เขียวๆเมื่อกี้ เออ ช่างมันเถอะ มันเป็นเรื่องของอนาคต เฮ้ย เดินมาตั้งไกลก็หาถ้ำไม่เจอ เฮ้ย เฮ้ย ลิง เฮ้ย เอ่อ มันมีกล้วยอยู่ห่างด้วยเว้ย โอ้ ป่านี้มันลึกมากเลยนะเนี่ย มัน มัน มันไม่ใช่ลึกดิ เขาเรียกว่าทึบ แต่มันก็ไม่ได้ดูมืดขนาดนั้น มันก็ดูสว่าง โอ้ การมาเดินป่าอย่างนี้ก็ ก็ ก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> กูมาเดินทำไมเนี่ย เอาตรงนะกล้วยเนี่ยผมรู้สึกว่า มัน มันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ผมเห็นแล้วผมหงุดหงิดมากเลย อยากให้มันอัปเดตแบบ เออ ได้เป็นหวีดิ <laughs> เฮ้ย อะไรวะ มันคืออะไรวะ <laughs> ตู้กุย อะไรวะเนี่ย กูเก็บอะไรเนี่ย กูเก็บตู้กุยมาเหรอ หืม อะไรวะ เมล็ด อะไร ขวดเมล็ด คือมันเป็นที่ย้อมสีแหละ <laughs> ดูทรงละ เฮ้ย กูจะเอามาทำไมเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรน่าค้นหานะ เอาง่าย
นี่
โอ้ยเฮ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 ้ย
สวัสด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรของกูเนี่ย
ีไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
<laughs> อะไรกูเป็นกลัวเฮ้ย เจอถ้ำแล้ว เจอถ้ำแล้ว โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะสำรวจในถ้ำ เดี๋ยวนะ เอาจริงดิ มีแค่เนี้ย เอ้ย มีลึกอยู่ โอเค